ความเดิมตอนที่แล้ว ในที่สุดชายคนนี้เขาก็ได้พาตัวเองมาถึงอำเภอสุคิรินจังหวัดนราธิวาสสักทีหนึ่ง เขาได้ใช้เวลาพักผ่อนอยู่ที่รีสอร์ทหนึ่งคืน ก่อนที่จะตื่นมาพบกับบรรยากาศธรรมชาติแล้วก็ไอหมอกยามเช้า ที่มันช่างสดชื่นซะเหลือเกิน ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ขึ้นไปนอนบนผานับดาว แต่เขาก็จับพลัดจับพลูจับจูหรือจับอะไรก็ไม่รู้ พาตัวเองมาอยู่ที่หมู่บ้านน้ำใสเอาซะได้ จากคำแนะนำที่บอกว่าที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวเปิดใหม่ เลยทำให้การเดินทางของเขามุ่งไปสู่ความตื่นเต้นอีกครั้ง และเขาได้ใช้เวลาทั้งหมดในช่วงบ่ายนี้ ลงเอยอยู่ที่ ศูนย์เยาวชน บ้านน้ำใส ณ สถานที่แห่งนี้นอกจากมันจะเป็นทางขึ้นของภูเขาน้ำใสแล้ว มันก็ยังเป็นจุดศูนย์กลางในการรวมตัวกันของวัยรุ่นในหมู่บ้าน เพื่อมาทำกิจกรรมกันในช่วงเย็นของทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นการกินผลไม้ตามฤดูกาล หรือนั่งเล่นพูดคุยกัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน นั่นก็คือเกมการละเล่นของทางมาเลเซีย ที่เหมือนจะชื่อว่าแครอม แต่ถ้าผมออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วย มันเป็นการดีดแผ่นกลมๆแบนๆอันนึงให้ไปชนอีกอันนึงลงไปในรู เหมือนกับสนุกเกอร์โต๊ะเล็ก บางคนเขาก็เรียกมันว่าเกมคารู เพราะมันดูสะใจดีเหรอมั้ง และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือของกินเล่นที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนี้ กรือโป๊ะ เอ๊ะ กระโป๊ะ เอ๊ะ หรือข้าวเกรียบนารานั่นเอง พอบ่ายแก่ๆ แดดร่มลมหุบ ผมก็เดินมายังร้านขายของชำใกล้ๆ เพื่อเตรียมเสบียงขึ้นไปกินบนเขาในค่ำคืนนี้ เพราะว่าข้างบนมันคงไม่มีเซเว่นหรอกมั้ง แต่ไก่สดนี่ไม่ใช่นะบอกไว้ก่อน แล้วก็ได้เวลาที่เราจะออกเดินทางจากศูนย์เยาวชน มุ่งหน้าสู่ยอดเขากัน ด้วยรถมอเตอร์ไซค์ที่แต่งมาพร้อมกับการลุยทางลูกรังโดยเฉพาะ
โอโออะอะอุอุอุย
ระยะทางประมาณหนึ่งกิโลที่รถสามารถขึ้นถึงได้ มันคงไม่ใช่สถานที่ที่ยากลำบากอะไรมากนัก ในความคิดแรกอะนะ แต่ผมก็คงไม่ต้องบรรยายสักเท่าไหร่ เพราะมันก็เป็นอย่างที่คุณเห็นนั่นแหละ เราชื่นชมแล้วก็ดื่มด่ำไปกับธรรมชาติของสองข้างทาง เฮ้อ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 เฮ้ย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  แล้วมันก็เป็นประสบการณ์การซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ที่ทำให้ผมหน้าสั่นได้อย่างไม่รู้ลืมเลย เราผ่านเส้นทางถนนคดเคี้ยว ลัดเลาะไปตามไหล่เขาแล้วก็ลายล้อมไปด้วยบรรยากาศของสวนยาง ถ้าเกิดว่าคุณขับรถมาเอง คุณก็ต้องจอดรถไว้ข้างล่าง และให้ทีมงานของพี่โกเมศผู้ชำนาญเส้นทาง พาคุณขึ้นมายังยอดดอย แล้วเราก็มาถึงเส้นทางถนนที่เหลือเพียงเลนเดียว ไม่ใช่ว่ามีรถสวนมาหรอกนะ แต่มันบีบซะเหลือเกิน มันทำให้ผมเสียวไปทั้งช่วงล่างเลย โอ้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  เอ้ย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 ไหวไหมพี่ พี่ เอ้ย แต่ด้วยความชำนาญ มันก็ไม่สามารถมีอะไรมาหยุดยั้งเขาได้ อ้าว แต่แล้วรถของเราก็มากันได้แค่เพียงเท่านี้ อ้าว แต่ทำไมเขาไปกันได้ล่ะนะ นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่ากระเป๋าของเขานั้นมันหนักเกินไปก็เป็นได้ ในช่วงสุดท้ายของเส้นทางเราก็เลยลงมาเดินด้วยลำแข้งของตัวเอง เพราะพี่เขาบอกว่า อีกไม่ไกลแล้วน้อง ไม่เกินหนึ่งร้อยเมตร และนี่คือหน้าตาของชายหนุ่มที่ยอมแลกช่วงล่างของเขาไปกับทางที่ขรุขระเพื่อได้มาซึ่งวิวธรรมชาติอันสวยงามที่ไม่สามารถหาได้จากที่ไหน
อ้ายถึงสักที
คนคนนี้คือพี่โกเมศประธานกลุ่มเยาวชนบ้านน้ำใส เขาและทีมงานจะคอยดูแลนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมายังสถานที่แห่งนี้ ข้างบนเนี่ยมันเห็นวิวเกือบ สามร้อยหกสิบ องศา และสามารถกางเต็นท์ได้จำนวนมาก ถ้าคุณเป็นนักเดินทางที่ชอบใกล้ชิดธรรมชาติแล้วก็ มันจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง บรรยากาศที่ดูสบายๆในขณะนี้เป็นเวลาประมาณ สี่ถึงห้า โมงเย็น และสิ่งแรกที่เขาต้องทำก็คือ กางเต็นท์ขึ้นมาก่อน ก่อนที่ฟ้ามันจะมืดลงไปกว่านี้ มันอาจเป็นความโชคดีที่เรามาในวันธรรมดา วันที่ไม่มีใครนอกจากเราและทีมงาน เพราะมันสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ อยู่ตรงไหนก็ได้ตามอัธยาศัย ไม่รบกวนใครแล้วก็ไม่มีใครรบกวนกัน หลังจากที่เขากางเต็นท์เสร็จ เวลาก็ดูคล้ายที่จะย้ายเข้าไปใกล้ช่วงเย็นเข้าทุกที เราก็มองเห็นก้อนเมฆสีดำที่เคลื่อนตัวย้ายจากเขาลูกนู้นไปสู่เขาลูกนั้น แล้วก็กำลังจะมาสู่เขาลูกนี้แล้ว
อุ้ยฝนจะตกแล้ว
มันอาจเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าคืนนี้เราต้องนอนกันกลางพายุก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องหลีกเลี่ยงกับการเข้าไปอยู่ใกล้กับต้นไม้ใหญ่ ไม่งั้นมันอาจจะล้มมาทับคุณ
อุ้ยน่ากลัว
แม้ว่าเต็นท์ของเราจะกันน้ำได้ดีระดับหนึ่ง แต่ทางทีมงานเขาก็ยังไม่วางใจ รีบกุลีกุจอเข้ามาทำหลังคาผ้าใบให้อีกชั้นหนึ่ง อู้อื้ออื้ออื้ออ่ะลงแล้วที และแล้วฝนก็เทลงมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ได้ผิดจากที่คิดเอาไว้ ชายหนุ่มได้ใช้เวลาหลบฝนอยู่ใต้ผ้าใบผืนน้อย กับพี่อลิส ชายหนุ่มจากหมู่บ้านน้ำใสอีกคนที่อยู่ในชุดเสื้อกล้าม เขาอาสาที่จะอยู่เป็นเพื่อนเรา แม้ว่าอากาศจะหนาวเย็นขึ้นก็ตาม ฟ้าเริ่มมืดลงอย่างเห็นได้ชัด แต่ฝนไม่ได้มีทีท่าว่าจะหยุดลงเลย แต่ไม่เป็นไร นี่คือการใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติอย่างแท้จริง เมื่อชายหนุ่มคิดเช่นนั้น เขาจึงลงมือหยิบอุปกรณ์ประกอบอาหารออกมาจากกระเป๋า แล้วก็บรรจงหักบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ซื้อมาจากร้านข้างล่าง ใส่ลงไปในหม้อเพื่อทำเป็นอาหารมื้อเย็น
เที่ยวออกมาเลย
แต่มาเที่ยวผจญภัยแบบนี้ แต่หลายหลายคนแล้วนะที่ว่าทำรายการนี้ที่มาถ่ายตรงนี้
อ๋อมีมีแล้วฮะ
มีแล้วหลายคนแล้ว แต่ และไม่มีโดรนเหรอโดรนไม่ได้
โอ้ไม่มีเอาทีละอย่างอะ
นึกว่ามีโดรนแต่พวกนี้ที่ขึ้นมาก็ก็ใช้โดรนถ่ายข้างบนสวยดี้
โอ แสดงว่า ก็มีหลายคนแล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่มีมีหลายหลายชุดแล้วที่ว่า มาถ่ายทำตรงนี้ว่าสถานที่ท่องเที่ยว พอดีก็เป็นแบบว่าสถานที่ใหม่ไง ไม่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก นี่แต่ว่าเหมือนกับว่าถ้าว่านักท่องเที่ยวขึ้นมาแบบว่าเยอะๆมันก็แบบว่าไม่เป็นส่วนตัวไง หลายคนเราก็ไม่ค่อยรู้จักใครไง
หมายถึงคนมาเที่ยวเหรอ
ใช่ใช่ เสียงดัง แบบนี้แล้วบางทีนะไม่มีที่จะกางเต็นท์เลยไม่มีเลย
ในค่ำคืนที่ถูกปกคลุมไปด้วยพายุฝน เขาทั้งสองก็ต้องแยกย้ายกันไปพักผ่อนในสถานที่ของตัวเอง ต้อนรับวันใหม่ในเช้าของการเดินทางวันที่สี่ที่ภูเขาน้ำใส และพายุฝนที่เจอในตอนกลางคืน มันก็ไม่ใช่โชคร้ายเสมอไป มันทำให้อากาศเย็นลง และคุณสามารถที่จะมองเห็นทะเลหมอกที่สวยงามมากๆได้ในตอนเช้า หมอกสีขาวที่ลอยอยู่บนผืนป่า ไหลแทรกตัวไปตามภูเขาลูกต่างๆ มันไม่ได้แพ้ให้กับบรรยากาศธรรมชาติที่อยู่ในภูมิภาคอื่นๆของประเทศไทยเลยแม้แต่น้อย แถมคุณยังไม่ต้องแหกขี้ตาตื่นขึ้นมาเพื่อเก็บภาพความประทับใจ เพราะอากาศที่เย็น ทะเลหมอกจะยังคงอยู่กับคุณไปเรื่อยๆ จนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นมาอย่างเต็มดวงและส่องแสงแดดแผดเผาให้มันจางหายไป ผมใช้เวลาเก็บภาพในหลายๆมุมที่ราวกับว่ากำลังยืนอยู่หน้าภาพวาดที่สวยงาม เช่นเดียวกับนักท่องเที่ยวท่านอื่นที่เพิ่งขึ้นมาในตอนเช้า มาชมความงามของทะเลหมอกเขาน้ำใสไม่ต่างจากเรา ทะเลหมอกเขาน้ำใส เวลาล่วงเลยมาเกือบแปดโมงเช้า แต่หมอกนั้นไม่ได้ลดลงไปเลย กลับตรงกันข้าม มันปกคลุมไปทั่วทั้งบริเวณ จนทำให้เราสามารถเห็นทัศนียภาพได้น้อยลงกว่าเดิมไปเสียอีก เราใช้เวลาช่วงสุดท้ายที่อยู่ที่นี่ เก็บเต็นท์ เก็บข้าวของและก็สัมภาระให้เรียบร้อย ก่อนที่จะบอกลากลิ่นอายของสายหมอก ผิวดินแล้วก็ต้นยางบริเวณรอบๆนี้ รวมไปถึงการกล่าวขอบคุณน้องๆทีมงานที่ดูแลเราเป็นอย่างดีอีกด้วย นักท่องเที่ยวสองคนนี้คือพี่ติ๊กกับพี่ไฝ เขาเป็นคนในอำเภอสุคิริน เรากำลังจะลงเขาไปกับเขา ด้วยรถกระบะของพี่โกเมศที่ขึ้นมาส่งในตอนเช้า แม้ว่าจะเป็นเส้นทางเดิม แต่การนั่งรถคันใหญ่ มันก็ทำให้รู้สึกสบายกว่าขาขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก การผจญภัยและพักค้างแรมบนเขาน้ำใสได้สิ้นสุดลง แต่ใครจะรู้หรอว่าพี่ติ๊กกับพี่ไฝ พี่ทั้งสองคน จะเป็นจุดเปลี่ยนในการเดินทางบทใหม่ของเราอีกครั้ง และเหตุการณ์ข้างหน้านั้นจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป